คือของคุณอาริวันเนี่ยจะมีปัญหาหอบหืด
ใช่ค่ะ
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เป็นประมาณ ปลายปี52ค่ะ
ไปปลายปี 52
52 ค่ะประมาณ4 ปี
4 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นจะเป็นภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ค่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะไม่
แพ้อะไรมั้งครับ
ยังเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืม จะจาม
ค่ะจะจาม
น้ำมูกไหล
ค่ะแต่ก็ไม่รุนแรงไม่ได้เป็นมากค่ะ
ไม่รุนแรง นะฮะพอเวลาแพ้ทีทำยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภูมิแพ้นี่จะไอแล้วก็จามแค่นั้นเองค่ะจะจาม
อืมมีผื่นขึ้นไหมครับ
ก็ไม่มากค่ะไม่ถึงขั้นผื่นค่ะ
ไม่มีผื่นขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วมาเจอปัญหาก็คือหอบหืด
ใช่ค่ะหอบหืด
มันเริ่มต้นยังไงครับอาการ
จะระคายคอนะคะแล้วก็จะหายใจแบบวีดวีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเริ่มแบบหายใจไม่สะดวกไม่หายใจเร็วนะคะ
คือหายใจเร็ว
ค่ะ
หายใจไม่คล่องคอ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะไอด้วยไอ
มีไอด้วย
ค่ะจะไอมาก
อันนี้หมายถึงว่าเจอฝุ่นหรือว่าอยู่ในสภาวะปกติ
ปกติค่ะปกติ
ในสภาวะปกติก็เป็น
ค่ะใช่
แล้วไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะไป
คุณหมอสันนิษฐานว่า
เป็นหอบหืดค่ะ
ก็วินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นหอบหืด
ค่ะ
ท่านบอกให้วิธีการรักษายังไงครับ
ก็จะมียาพ่นนะคะมียาพ่น
ใช้ยาพ่น
ค่ะ
อาจารย์ครับกรณีของคนที่เป็นหอบหืด ทำไมถึงเพิ่งเป็น
คืออาจจะมีอาการเริ่มต้นน้อยๆที่เราไม่รู้นะคะ
ครับ
เป็นมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากเป็นภูมิแพ้นะคะที่มีไอมีจามเนี่ยแสดงว่ามีการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกมาโดยเฉพาะพวก eosinophil กับ mast cell อะไรเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งพวกนี้ มันจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะคะเกิดอาการแล้วก็เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ทำให้หลอดลมเนี่ยหดเกร็งด้วย
อืม
พอนานเข้านานเข้าถ้ามันอักเสบเรื้อรังมันก็สามารถที่จะเปลี่ยน คืออาจจะเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาได้
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้ามันเรื้อรังมานานๆเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดเลยไปอยู่ที่นั่น
อืม
แล้วก็หลั่งสารอะไรต่างๆออกมานะฮะนอกจากจะทำให้หลอดลมหดเกร็งแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อหลอดลมเนี่ยบวมด้วย
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้หายใจลำบากหายใจไม่ออกนะคะ
แต่ทำไมถึงเพิ่งมาเป็นตอนอายุมากครับอาจารย์
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่คงที่ไม่ได้สมดุล
ครับ
เพราะว่าคนเราระบบภูมิคุ้มกันจะไม่แข็งแรงตลอดเวลา เราจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเราจะติดหวัด
อืม ใช่ใช่ใช่
นะฮะบางครั้งเราอาจจะป่วยเป็นโน่นเป็นนี่แสดงว่าเราเจอมลภาวะอยู่ตลอดเวลา
อืม
มลภาวะที่ไม่ได้เจอเฉพาะจากอากาศแต่มาจากอาหาร
ครับ อืม
นะฮะพวกอาหาร
การพักผ่อน
ที่ การพักผ่อนด้วยความเครียดด้วยพวกนี้มันก่อให้ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงหมดเลย
อ่า คือบางครั้งเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันแต่บางครั้งเราป่วยบางครั้งไม่ป่วย นะฮะก็คือภูมิคุ้มกันที่มันไม่คงที่ถูกไหมฮะอย่างกรณีนี้คุณหมอก็คือให้ยาพ่นมา
ค่ะใช่ค่ะต้องพกติดตัวตลอดนะคะ
แล้วคุณหมอแนะนำยังไง พกติดตัวตลอด
ค่ะ
นะฮะรุนแรงเคยรุนแรงที่แบบว่าไม่พ่นแล้ว
อ๋อเคยค่ะบางทีกลางคืนต้องไปโรงพยาบาลกลางคืนเลยค่ะ
นอนขณะที่นอนเหรอฮะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงฮะ
มันก็หอบขึ้นมาแบบหายใจแบบเหมือนไม่ทั่วท้องนะคะแล้วก็
อืม
อึดอัดมันหายใจเร็วแล้วก็จะมีไอ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะไอเยอะมากนะคะจะไอตลอด
คือไอด้วย
ค่ะ
หายใจไม่ทั่วด้วย
ค่ะใช่
ไม่เต็มปอดว่าอย่างนั้น
ค่ะทรมานค่ะทรมานมาก
ขณะที่นอนก็ต้องตื่น
ค่ะใช่
เสียชีวิตได้ไหมครับอาจารย์นะ
ก็ถ้าหลอดลมหดเกร็งมากๆแล้วก็สาร ต่างๆที่หลั่งมาจากพวกเม็ดเลือดขาวหลั่งมาเยอะๆอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเกิดให้หลอดลมบวมซึ่งอันนี้ก็จะทำให้หายใจไม่ได้อันนี้เป็นไปได้ค่ะ
ครับ ซึ่งจะต้องพ่นยาตลอด
ก็จะต้องพ่นยาค่ะ
ในขณะที่แม้กระทั่งตอนนอนก็จะต้อง
ยา ก่อนนอนนี่เขาก็จะให้พ่นยาป้องกันไว้ก่อนแล้วนะคะเพราะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันอันตรายค่ะเพราะถ้าหลอดลมหดเกร็งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะอันตรายค่อนข้างมากคือเราจะหายใจไม่ได้ไง
ฤทธิ์ยาใช่ไหมฮะ อ๋อ อย่างนี้เป็นแล้วมีโอกาสหายไหมฮะในการรักษา
ถ้าภูมิคุ้มกันดีขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
เรา มีสมาธิดีออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารดีๆอาการมันก็จะค่อยบรรเทาไปได้นะมันจะช่วยได้เยอะ
อืม มันเหมือน
ใช่
หงุดหงิดไหมฮะ
ผมไม่กล้าเดินทางไกลๆนะคะเพราะว่ากลัวแบบ
มันคุณภาพชีวิตมันก็แย่
ค่ะใช่ค่ะ
จะนอนก็ต้องคอยควบคุมยาก็ต้องพกติดตัว
ค่ะใช่ ติดตัวตลอดค่ะ
ซึ่งแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยเป็น
ค่ะไม่เคยเป็น
แล้ววันดีคือดีใครมาบอกว่าบิมมันสามารถที่จะช่วยทำให้คุณภาพการใช้ชีวิต
พอดีค่ะคุณสัชกรเข้าไปเปิดบูธที่บิ๊กซีชลบุรีนะคะ
อ่าฮะพี่เป็นคนชลบุรีอ่าฮะ
ค่ะใช่
แล้วยังไงฮะ
เขาก็แนะนำบอกว่าให้ลองใช้บิมสีเขียว แล้วก็หอบหืดจะหายจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
ก็ลองมาทานดู
แต่ผมเชื่อว่าก่อนจะมาเจอบิมพี่ต้องลองมาหลายอย่างแล้ว
อ๋อใช่ใช่ค่ะไปหาหมอแล้วก็ลองอาหารเสริมมาเยอะอ่ะเยอะ
อะไรที่เขาบอกว่ามันจะช่วยได้ลองมาหมดแล้ว
ไม่หาย ค่ะเยอะค่ะแต่ก็ไม่หายค่ะไม่หาย
อ่าฮะ ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นก็ยังต้องพ่นยาตลอดนะคะต้องนั่นตลอด
อืม คือพูดง่ายๆว่าอาการในหอบหืดเนี่ยมันคงที่
ค่ะ
ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไม่ลดลง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอวันที่รับประทานบิมเข้าไปเกิดอะไรขึ้น
ทีแรกแนะนำให้ ควบกับน้ำมังคุดนะคะน้ำมังคุดตอนเช้า
อ่า ครับ
ครึ่งซองแล้วก็ก่อนนอน2 เม็ด
ครับ
ค่ะ โอ้หนักมากเลยค่ะ
สีอะไรฮะสี
สีเขียวค่ะบิมสีเขียว
เขียวนะฮะ เช้าครึ่งซองก่อนนอนสีเขียว2
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
นะฮะ
หนักมากค่ะคือช่วง 5-6 วันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยจะไอแล้วก็จะหอบทุกวันเลยค่ะแล้วพ่นยา 4-5 ครั้งต่อวันคุณสัจกรเขาชวนไปที่ชลบุรีจะมีศูนย์นะคะ
ครับ
ก็เลยไปเจอ ไปที่ศูนย์แล้วก็
ต่อว่า
อาจารย์อีกคนหนึ่งบอกว่าอ๋อต้องลดลงมันกระทุ้งอะไรอย่างเงี้ยต้อง
มันเยอะไปเหรอ
ค่ะมันเยอะไป2 เม็ดเยอะไปลองลดลงสักเม็ดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
อ่ะอาจารย์ครับ ต่อข้อสอบถามอันนี้
ครับกรณีนี้เนี่ย ผมคิดว่า ไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยมันไม่เหมาะ นะฮะ
อืม
ผมคิดว่าเป็นกรณีของการที่เรามี interleukin 6 เยอะไป นะไม่ใช่เป็นการแพ้อากาศ นะ ถ้าหากว่าเป็นอาการของหอบหืดที่มีอาการอักเสบอย่างเงี้ยนะครับ การกินสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้หนักขึ้น
อื
นะมันทำให้หนักขึ้น
ม
มันเป็นภาวะที่มี interleukin 6เนี่ยสูงไป นะฮะ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเป็นอาการคล้ายๆการอักเสบ
ครับ
อืม
กรณีเนี้ยควรจะใช้น้ำมังคุดอย่างเดียว นะฮะแล้วถ้าหากจะใช้แคปซูลร่วมด้วยต้องเป็นสีชมพู
อือหือ
นะครับ
คือเช้าเป็นน้ำมังคุด
แต่ว่า ครับแล้วก็
แล้วถ้าจะเป็นแคปซูลให้เป็นสีชมพู
ครับแค่วันละ2 เม็ดพอ
อ่าฮะ
นะครับแล้วอาการดีขึ้นก็ลดแคปซูล แล้วก็ใช้แต่น้ำมังคุด
อืม
ผมว่าใช้แต่น้ำมังคุดอย่างเดียวอ่ะเธออาการดีขึ้นตลอดชีวิตแน่นอน ครับ
<laughs> 5-6 วันแรกออกมาเยอะเลย
ค่ะใช่ค่ะ
หนักเลย
หนักค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ลดลงมาเหลือเม็ดหนึ่งก็เบาขึ้น
อืม
แล้วพอทานหมดแล้วก็มาทานตัวสีชมพูนะคะ
อ๋อ
ตัวสีชมพูอีกกระปุกหนึ่ง
อือฮะ
พอตัวสีชมพูนี่รู้สึกว่า จะเบามากเลยหมายถึงว่าจะค่อยๆหายแบบว่าแค่ 2 กระปุกแล้วก็หายเลย
อืมอืม เอางั้นต้องถามอาจารย์แล้วฮะว่า
ก็คือ
ผมเมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่าทานสีชมพูแล้วหายจริงๆไหม
ค่ะ สีเขียวยัง
นี่ ก็เดาผมก็เดาของผมไปเอง
ทานหมดกระปุกแล้วก็มาต่
คือแสดงว่า
อด้วยสีชมพูค่ะมา
ครับ
รับ
ต่อ
โอเค
ประทานไม่ถูก
ครับ
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นเพราะเราสันนิษฐานว่าเป็นภูมิแพ้
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ซึ่งไม่ใช่ภูมิแพ้
ซึ่งไม่ใช่ภูมิแพ้อันนี้เป็นหอบหืด
เป็นอาการหอบหืดครับ
ซึ่งสูตรที่ถูกต้องควรจะเป็นสีชมพู
ใช่ครับ
แล้วเมื่อหายดี
น้ำมังคุด น้ำมัน
ก็ค่อยกลับมาเป็นสีเขียว
อย่าพึ่งเลย
อย่าพึ่งเลย
ครับอย่าพึ่งผมว่าให้คงแต่เหลือน้ำมังคุดอย่างเดียวก็พอ
อืม อืมพอปรับสูตรมาเป็นสีชมพูแล้วดีขึ้นเลย
คือหายไปเลยค่ะคือไม่ได้หอบนานแล้วนะคะเนี่ยคือ หมดกระปุกแล้วก็ไม่ได้ทานอีกแล้วก็ไม่ได้หอบอีกแล้ว
อ๋อคือทานต่อเนื่องจนหมดกระปุก
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้พ่นยา
ไม่ได้พ่นนะพ่น
ไม่มีอาการหอบหืดเลย
ค่ะไม่มีค่ะมีพ่นอยู่ครั้งรู้สึกจะครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
อย่างนี้จะเรียกว่าหายเลยไหมครับอาจารย์ครับ
บรรเทา
บรรเทา อืมใช่ใช่เพราะว่ายังไงเราก็ยังยืนยันว่าอาหารเสริมของเราไม่ได้เป็นการรักษา
ผมคิดว่าอาการอักเสบหายไป
อือฮึ
อาการอักเสบหายไปอาการหอบหืดอาจจะยังมีอยู่
ครับ
แต่มันไม่มีการอักเสบ
ก็คือร่างกายแข็งแรง
ครับ
พอแข็งแรงปุ๊บไออาการที่มันจะปรากฏออกมามันก็ไม่ค่อยมี ไม่ชัดเจนนะฮะทุกวันนี้นอนหลับสบาย
หลับสบายค่ะไม่ได้หอบอีกเลย
แต่ แล้วยังทานอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทานค่ะ
ไม่ได้ทาน
ค่ะก็เดี๋ยวจะทานต่อค่ะ
ควรจะกลับมาทานต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
กันเอาไว้ดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือทานต่อเนื่องได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช้สีชมพู เม็ดหนึ่ง2 เม็ดแต่น้ำมังคุดเนี่ยอยากจะให้แนะนำให้